สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับ Mild Whiskey นะครับผม ก็มาอยู่ในเกม Royal Casino อีกแล้วนะครับผม แอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับแอป Royal Casino นะครับผม แบบฟรีแบบไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับผม1ล้านชิปก็เท่ากับ100บาทนะครับผม สามารถขายชิปแลกเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับผม สำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับแอปนี้นะครับ วิธีการขายชิปก็มาตรงที่ส่งชิปตรงนี้นะครับผม ID แอดมินจะเป็น ID ตองนะครับ ตอง9ตอง7ตอง1ตอง8ตอง5จะเป็น ไลน์แอดมินทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าเราจะขายชิปเราก็ทักไลน์ไปบอกเขาไปรายงานตัวเขาให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เราทักไลน์ไปรายงานตัวเขาเรียบร้อยแล้วเราก็กดมาตรงที่กล่องข้อความไอ้กล่องจดหมายตรงนี้นะครับ เราจะขายชิปเท่าไหร่เราก็สามารถ ใส่จำนวนชิปที่เราต้องการจะขายได้เลยนะครับผม นะครับ1ล้านชิปเท่ากับ100บาทนะครับผม นะครับ สำหรับคนที่มี VIP 3 ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถขายชิปได้นะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่มี VIP 3 ก็สามารถแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับ บัตร True Money ก็จะมีตั้งแต่ 50 บาทถึง 500 บาทเลยนะครับผมสำหรับบัตร True Money นะครับ สำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาใหม่กรอกโค้ด PMC ขวามือบนนะครับผมเพื่อรับ 100,000 ชิปฟรีๆนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นตัวแทนรองจากผมด้วยนะครับเป็นตัวแทนรองจากผมก็จะได้รับชิปปันผลฟรีแบบทุกอาทิตย์เลยนะครับผมสามารถรับได้ที่หน้าระบบโปรโมชั่นนะครับซ้ายมือบนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สามารถ รับได้แบบทุกอาทิตย์เลยนะครับผมอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆก็จะได้รับประมาณ 3M ถึง 4M นะครับหรือว่าคิดเป็นเงินประมาณ300ถึง400 บาทเลยนะครับผม นะครับ ผมก็ได้เงินจากแอปนี้เยอะแล้วนะครับผมก็ รับทุกวันครับวันละ 50M ครับหรือว่า 5,000 บาทเลยนะครับผมเพราะว่าผมเป็นตัวแทนหลักนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะเติม VIP ก็มาตรงที่ร้านค้าตรงนี้ได้นะครับ มีให้เลือกหลายช่องทางเลยนะครับผมแต่ผมส่วนมากผมจะเติมผ่าน True Money นะครับ ก็กดมาตรงที่ True Money เลยนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่10 บาท ถึง 10,000 บาทเลยนะครับผม ผมแนะนำให้เติม VIP 1 นะครับ VIP 1 แค่30 บาทนะครับผม นะครับเติม VIP 1 30 บาทนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเติม VIP 1 แล้วมันก็จะสามารถปั๊ม VIP ได้เรื่อยๆนะครับแต่ต้องมี VIP 1 ก่อนนะครับผม นะครับ สำหรับแอปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ได้อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมลงเป็นร้อยคลิปเลยนะครับเกี่ยวกับแอป Royal Casino นะครับผม นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกมยิงปลา2คนนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นขอแลกชิปก่อนนะครับ ใช้บัตร R ในการแลกนะครับผม 2,000 บัตร R นะครับแลกได้ 100,000 ชิปนะครับผม นะครับ ผมก็ได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับผมที่หน้าระบบโปรโมชั่นนะครับหรือว่าหน้าระบบตัวแทนนั่นเองนะครับผม มาที่เก็บยิงปลา2คนเลยนะครับ มาที่ห้องกลางครับเลือกห้องเลยเลือกห้องก่อนเลยอันดับแรก เลือกห้อง เอาที่ห้องแบบไม่มีคนเล่นนะเพื่อน เล่นคนเดียวดีกว่านะผมเลือกปืนเลยเอาปืนไฟดีกว่า กระสุน200คูณ2ไปเลยนะครับ กระสุน200คูณ2ไปเลยนะครับผม เห็นไหมครับ กระสุนคูณ2มันก็จะแตกดีหน่อยนะครับผม นะครับ ผม ถ้าเรายิงโดนปลาโบนัสตรงแต้มแจ็คพอตตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ตรงแต้มแจ็คพอตฟรีตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับถ้าเรายิงโดนปลาโบนัสนะครับผม ก็ไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับผม ไปต่อไม่รอแล้วนะครับผมไปต่อไม่รอแล้วนะ จะอยู่หรือจะหมด แต่ดูทรงแล้วน่าจะหมดนั่นแหละเพื่อนนะ น่ะ แป๊บเดียวเห็นไหม <laughs> ทุน100,000แป๊บเดียวนะเพื่อนนะ <laughs> เห็นไหมผมไม่ได้ให้ดูเฉยๆแหละ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเรื่องพวกนี้ผมไม่ได้ซีเรียส เพราะผมถอนไป หลายครั้งแล้วนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่เรื่องพวกนี้นะครับ มีได้มีเสียผม มีเลียด้วยครับ <laughs> บอกได้เลยว่ามีเลียนะผม นะครับ สำหรับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อน นะครับก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับผม ก็น่าจะมาเล่นให้ดูแค่นี้แหละ <laughs> โอ้โห นะครับ สำหรับใครที่ได้แล้ว สำหรับใครที่ได้แล้วผมก็แนะนำให้ถอนนะครับถ้ามาเล่นเหมือนผมผมก็เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนผมนี่แหละครับผม นะครับมันก็จะเป็นเหมือนผมนะครับถ้าใครเล่นเหมือนผมนะครับผม โหคลิปสั้นไปหรือเปล่าเพื่อนเพื่อนคิดว่าคลิปมันสั้นไปหรือเปล่า อ่ะสั้นไปเดี๋ยวผมต่อเกมยิงปลา ห้องแรกให้ดู ผมกลัวคลิปมันสั้นไปเพื่อน คลิปมันสั้นไป อ่ะเข้าห้องแรกให้ดูดีกว่า คือคลิปมันสั้นไป นะครับ อ่ะเดี๋ยวแลกรางวัลแจ็คพอตให้ดูก่อน เดี๋ยวแลกรางวัลแจ็คพอตให้ดูก่อนนั้นเพื่อนนะ คือคลิปมันสั้นไปอ่ะ อ่ะ เฮ้ย จัดไปอีก อ่ะ อ่ะเพื่อน กระสุน1ไปอ่ะ กระสุน1คูณ2ไปเลยครับผม เดี๋ยว กระสุน1อ่ะกระสุน4ดีกว่าเพื่อนอ่ะกระสุน4คูณ2อ่ะ ผมกลัวคลิปมันจะสั้นไปไงเพื่อนนะครับผมกลัวคลิปมันจะสั้นไป กระสุน1คูณ2ให้ดูอ่ะห้องแรกอ่ะ ก็ห้องแรกนั้นเพื่อนนะ อ่ะ ปลาหมึกแตกไม่รู้ใครได้นะ ไม่รู้ใครได้นะผมได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับปลาหมึกนะครับผม อ่ะเราก็เพิ่มเบ็ดไปเรื่อยอ่ะเบ็ด10อ่ะ เพิ่มเบ็ดไปเรื่อยนะเพื่อนนะครับผมก็เพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆเลยนะผม ถ้าเขาจะแตกเขาก็แตกเองนะครับ นะครับ ถ้าเขาจะแตกไม่ต้องทำอะไรเขาก็แตกนะครับผมนะครับ ถ้าเขาจะแตกไม่ต้องทำอะไรเขาก็แตกนะครับ อ่ะ คูณเท่าไหร่โอ้คูณ ทำไมคูณน้อยจังเลยนะจ๊ะ ทำไมมันคูณน้อยอย่างเงี้ยจ๊ะ มันก็คูณน้อยไป ก็จัดไปเรื่อยๆนะครับอ้าวหมดครับผม ไม่หมดนี่หว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ไปกันต่อสิครับผม ก็ไปกันต่อเลยสิครับผม ปลาหมึกแตกนะครับใครจะได้นะครับผมปลาหมึกนะครับ ผมได้แน่นอนเพราะผมยิงไง เห็นไหมผมได้ นี่ อ่ะแลกแต้มแจ็คพอตอ่ะ 200โอ้โหสุดมากเลยครับ200เยอะมากเลยนะครับผมปลื้มใจมากเลย <laughs> มันปลื้มปิติมากเลยได้200ผมปลื้มใจปลื้มปิติมากเลย <laughs> ไม่ซีเรียสนะครับผม หมดก็ไม่เจ็บเขาไม่รักเจ็บกว่าเยอะบอกเลย รักแค่ไหนก็เป็นได้แค่พี่น้องอ่ะเจ็บกว่าเยอะผมบอกให้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้นั่นเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ